ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ช้างยิ้มร้านช้างยิ้ม นี่เรานั่งรถคันนี้ไป
ขยะไปด้วยเก็บขยะไปด้วย
ตอนนี้กี่โมง3 โมง 3 โมงอะรถเราคันนี้ นะนี่ ได้เวลาขึ้นรถแล้ว
มันมาหันวิวครับ
เนี่ย มันมาหันวิวมา
เขาชอบถ่ายวิดีโอขึ้นอันนี้ครบแล้วครับ
ที่ไหนครับที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมชอบเข้าข้างหลัง
ครบหรือยังครับ
เลย
ขึ้นดอยกันแล้วเนาะ
โอเค
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวนั่งลูกหนูนั่งก่อนเดี๋ยวแม่หยิบไป
ไปแล้วจ้า ไม่ทราบว่าพี่ชายนั่งขี้หรือจ๊ะ คงไม่ไหวแล้วจ้ะ
นี่
โอ้ยยังโหด
โอ้ยเริ่มมีคนแล้ว
ยังโหดยังโหด
โอ้
ผมได้ไปเลย
โอ้โห โอ้ โอ้ย
โอ้ย
นี่แหละ
ขี่รถเครื่องมันนะ
เปิดไข่มันขึ้นกันนะแล้วก็ ตังมันเสียกันโอ้
นั่งไม่ได้ ตูดกูจะแตก
โอ้ย
ยิ่งขันตูดอยู่ด้วยเนี่ย
เอาถูลาวเข้าไปตูดอะ
แม่ไหล แบบเซิร์ฟอ่ะ
ใครตั้งคิดมันเนี่ยใครคนคิด
เอาจริงแอคคอร์ดขึ้นได้สบายเนี่ย โอ้ย เอาไป ไอเอยูโน่หมดอ่ะ โหดอีก ไป รถคันนี้นี่ ขายมือสองนี่ได้ก่อน เครื่องเย่
เจ็บมือหมดเลยนะ
ถือว่าโหดโหดจริง ระวังโทรศัพท์ตกนะ
โอ้ย
บอกเลย
ขอนไม้ขอนไม้
อยากมากันนะจ๊ะ ใช่ใช่
ที่กูกระแทกเรา มันไม่มีเรา
ตั้งทาง
ไม่ใช่เราลองปล่อยมือกันไหม ปล่อยมือไหมจับเรา
เราอยากกลับไปหาที่
แยกไหนดี
ขวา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  ขวา100%
โอ้เราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยข้าวโพดพันตรงแปดพี่
เฮ้ยสวยว่ะหมอกเมฆ ตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอยู่ก็ดีนะ ทำยังไงได้ พี่จะพูด ใจงงเวียนหัว คิดไปเรื่อย
พี่ชายจะไปโม้ข่าวแก่แล้ว
เดี๋ยวต้องกระเบื้องขึ้นไปด้วยนะต้องมุงหลังคา
สลามอะลัยกุม มา ขึ้นมาอีก
มันคือว่า
ได้งบมาแค่นี้เลยคนกี่นะ กุ๊บกั๊บบ้านลอยฟ้าโอ้โห
ยังอยากไปอยู่ข้างล่าง กระโดดแล้ว พี่อย่ายิ้มเนี่ยนะ กลัว
มีระยะ ฮัลโหล
เอา
เก๋บอกเยอะมากเลยอ่ะ
ยังไงเซเว่นอ่ะ ซุปกิ๊ก คอฟฟี่คอฟฟี่
เราจะต้องเดินลงมา
บ้าน
เอาไปเปิดนี่ไหม เอาไปเปิดที่ม่อนสอง ม่อนรูด อันนี้บ้านอะไรหมู่บ้านโลกมือเท้าปาก โอ้ชื่อเท่นะ
มาลำบาก
มาลำบากโอ้โหมาลำบาก
มาลำบากมาลำบากเอง
มาลำบาก รู้ไปดู
นี่อะไร นี่ได้
นี่ดา
เอากูเปิดไว้เลย ไม่ต้องเดินลงมาไง
มาสวดเยอะ
ขึ้นได้ โอ้
เย้
เดินไปอีก2 กิโลนะครับนะจ๊ะ
ฮะ
นี่จ้า ว่าไป
เฮ้ย เอาไงเนี่ย ฮะ
เนี่ย
เนี่ยเหรอให้เรานอนตรงนี้กันเหรอ
ห้องพักคนละห้องห้อง
ห้องน้ำคนละห้องอ่ะ
ห้องพักคนละห้องห้อง
เอา
ถึงแล้วเหรอ
เอาปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับ
ถึงแล้วเหรอ